เออช่วงนี้ทำเล็บทุกวันบ่อย แต่ก่อนนะโอ้โหต้องไล่ไปทำอ่ะเดี๋ยวนี้เคยบอกผมเขาบอกว่า เนี่ยถ้าจะขออ่ะไปคิดมาดีๆนะ
อ
เออเขาบือกงี้ไอเราก็กดดันเลยว่าไม่รู้ไอ้สิ่งที่เราคิดอะมันดีพอหรือยัง
ม อ๋อให้โจทย์กว้างไป
เออ
เนี่ยสังคมกดดันให้เพชรเราต้องใหญ่อีกอ่ะ
เออ
สงสาร
ไม้บอก
เน้นคุณภาพ
นี่นี่
โทษนะขอกลับไปเปลี่ยนแหวนแป๊บนึง
เอาวิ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 
กลับไปเปลี่ยนแหวนหน่อย
เห็นไหมต้องขอบคุณใจไหมวันนี้มาได้หลายเรื่องแล้วไง
ขอบคุณนะ เจ๊หนูไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ
เจ
เรื่องแหวน
ไปเปลี่ยนตอนนี้ไม่น่าทันละแหวนนะตอนนี้
โอ้
เรื่องจริงเรื่องจริง
แกงส้มพูดแต่เรื่องจริง
ผม
เจ๊เดี๋ยวหนูถ้ามีลูกอ่ะหนูให้ลูกบวชให้เจ๊
ยินดีด้วยบิวมาหลายรอบแล้ว
โอ้ยแต่แล้วเอาชื่อเจ๊มาเดี๋ยวหนูเขียนเลย เดี๋ยวหนูให้ลูกบวชให้
เดี๋ยวคุณ
ปีนี้ไม่น่าทัน
หรือว่าคุณแกงจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาเดือนธันวา
เฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นไม่รู้เหมือนกัน
ป่ะเขาเปิดวิกิพีเดีย
ใช่เปิดไปกี่แล้วไม่พิมพ์ข่าว
เพราะว่าวันเกิดจริงๆ
คำถามสุดท้ายเลยได้ไหมฮะ
เอาเว้ย
โอ้ยหรือว่ามีคิดไว้มีคิดไว้
อย่าไปถอยชุดเพิ่มนะ
เพราะเขาบอกว่า37แล้วนะ
เออ ไม่เป็นไรเราคิดเรื่องอื่นได้ก่อนเดี๋ยวเรื่องของมันมีแน่ๆใช่ใช่
แต่ตอนนี้คิดอยู่แล้วเนี่ย
คิดแล้วว่าเล็บต่อไปสีอะไร
เออช่วงนี้ทำเล็บทุกวัน แล้วเปลี่ยนบ่อยแต่ก่อนนะโอ้โหต้องไล่ไปทำอ่ะเดี๋ยวนี้คือแบบทำทุกวันเออะไรจอบทั้ง
ดาวถามจริงๆถ้าเขาคุกเข่าขอแต่งงานเราสามารถทำได้ไหม moment นั้นให้รู้สึกแบบว่าเขาเซอร์ไพรส์จริงอ่ะ
มันก็คงเซอร์ไพรส์จริงอะพี่เขาสับขาหลอกหนูมา2
โอ้โห
ปีแล้วนะ
<laughs>
อุ้ยตายแล้วเขาสับขาหลอกหนูมา2 ปีแล้วนะหนูว่าหนูคงเซอร์ไพรส์จริงแหละรอบเนี้ย
เออ
มีใครมีผ้าขนหนูซับเหงื่อบ้างไหมครับตอนนี้
เหมือนมาร้องเรียนผ่านสื่ออ่ะ
ครับผมนะฮะเหมือนร้องเพลงสคบนิดนึง
ไม่กดดันไม่กดดัน
เออไม่กดดันแต่ว่ายังไงรีบหน่อยหรือว่ายังไงหรือ
รอทุกวันเลย
ก็ไม่ได้รอด้วยเฉยๆ
เอามา
แต่เล็บสวยทุกวัน เล็บสวยทุกวัน
เออ
ทำเป็นไม่รู้ทุกวันไปก่อนตอนนี้
ไม่รู้แต่มันไม่รู้จริงๆค่ะมันยังเดาไม่ถูกเพราะว่าครบรอบวาเลนไทน์ต้นปีมาแล้ววันเกิดกรกฎาไอ้วันเกิดมีนา
โอ้โห
เสร็จปุ๊บตอนวันครบรอบปีที่8เดือนกรกฎาก็ไม่มี มันเหลือ
คลิปสองคลิปก็ไม่มี
แสดงว่าแกสังเกตได้ว่าจะใกล้พวกเทศกาลอะไรที่มันเป็นวันสำคัญเขาจะแต่งชุดสวยๆ
เอา
หน้าผมพร้อมเป๊ะ
ช่วงนี้สวยทุกวันครับจริงๆช่วงนี้สวยทุกวัน
แค่ปัดปัดผ่านไม่ได้แบบแต่
ถ้าเกิดเขาสวยทุกวันรอแบบนี้เราก็ ขอไว้ก่อนไหม
เขาเคยบอกว่าเขาเคยบอกผมเขาบอกว่า เนี่ยถ้าจะขออ่ะไปคิดมาดีๆนะ
อ
เออเขาบือกงี้ไอเราก็กดดันเลยว่าไม่รู้ไอ้สิ่งที่เราคิดอะมันดีพอหรือยัง
ม <laughs> อ๋อให้โจทย์กว้างไป
เออ เอาแบบอย่าให้มันอายเขานะเขาพูดมาอย่างนี้เราก็ว่าเออเราจะไปทางไหนดีนะ
เอาจริงๆชีวิตไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่ว่าไม่ว่ายังไงอะขอให้มีฟุตไว้ตัดหน่อย
อ๋อ่
ใช
ต้องมีฟุตเก็บไว้
ห้ามลืมต่อให้เป็นแบบง่ายอย่างนี้
อ่าอ่า
ได้หมด
ขอให้มี
ขอให้มีฟุตไว้ตัดหน่อย
เออ
ครับผม
เราดีใจไหมหลายคนลุ้น
ก็ขอบคุณค่ะตอนแรกแรกก็เครียด หลังปล่อยฟรีแล้ว เออเพราะว่าทุกคนก็คงปล่อยฟรีแล้วถูกป่ะ
ไม่ แล้วเชื่อไหมว่าใน TikTok อ่ะเขาลุ้นกันจนเขาคิดว่าเราแต่งงานกันไปแล้วด้วยเยอะมากเลย
ใช่ก็คงคิดแบบนั้น
อ๋อเข้าใจผิดไปแล้วเหรอ
ใช่มีหลายคนเข้าใจผิดไปแล้วด้วยซ้ำ
หรือว่าแบบบางทีคำ search ข้างล่างก็คือแกงส้มดาวท้องอย่างเงี้
แต่ง
อ๋
ย
ใช่
อ
แกงส้มดาวแต่งงาน
อ่าซึ่งดาวยืนยันอย่างนี้ว่าถ้าแต่งงานหนูจะทำยังไงตลอดเดือนอย่างนี้เหรอ
เป็นเหมือนหน้ากาก Phantom of the Opera
เออ
โอเค
อะไรนะคะ
ขอบคุณ
เนี่ยสังคมกดดันให้เพชรเราต้องใหญ่อีกอ่ะ
เออ
สงสาร
ไม่ปกติ
ไม่ที่เธอบอกเองเลยนะเนี่ย
เราสามเธอคนเดียวไงแต่วันนี้เราสามคู่ผู้ชายเขาได้ยินไง
เขาก็เล่นใหญ่เอา
เออ
ยับเลยตอนนี้
หนูจะใส่ทุกวันเพราะฉะนั้นไม่ต้องใหญ่
โอเคโอเค
ไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวมันกิ้งบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เน้นวิบวับดีกว่า
เออ เน้นคุณภาพ
นี่
VVS Grade
เอ อ
หยดน้ำต้องแน่น
ที่พูดมาเนี่ยเอาจริงนะ
โทษ ไม่โทษนะขอกลับไปเปลี่ยนแหวนแป๊บนึง
เอาวิ
กลับไปเปลี่ยนแหวนหน่อย
ดาวเห็นไหมต้องขอบคุณใจไหม
เจ๊ขอบคุณนะ
วันนี้มาได้หลายเรื่องแล้วไง
เจ๊หนูไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ
เจ
เรื่องแหวนเรื่องวันเกิด ทุกอย่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถูกใจไม่ถูกใจเดี๋ยวว่ากัน เพราะดูไปเปลี่ยนตอนนี้ไม่น่าทันละแหวนนะตอนนี้
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงเรื่องจริง
แกงส้มพูดแต่เรื่องจริง
ผมพูดเรื่องจริงผมพูดเรื่อง
ใช่
เจ๊
จริง
เดี๋ยวหนูถ้ามีลูกอ่ะหนูให้ลูกบวชให้เจ๊นะ
ยินดีด้วยบิวมาหลายรอบแล้ว
โอ้ยแต่แล้วเอาชื่อเจ๊มาเดี๋ยวหนูบวชให้ เดี๋ยวหนูให้ลูกบวชให้
เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยกลับแล้วไม่
มีแต่เขาจะโอนตังค์ให้
ให้ลูกบวชให้
เออ
อ๋อ
มึงได้ยินไหมโอ้พี่หูขอบคุณครับเอาไปดูได้แล้วจบแล้วเออ
เอา